ลี มันไม่มีกระแสแล้ว ไม่ต้องไปยุ่งกับมันไม่ต้องไปคบมันแล้ว ไสหัวมันออกไปเลยเพราะมันชอบโกหกชอบ
ชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันหลังเห็นคลิปลีน่าจังแนะแน็กชาลีให้เลิกกับเกาหลีคนดังแหละดีแล้วลั่นไม่สวยแถมไม่มีกระแสค่ะ หลังจากที่กรณีของหนุ่มแน็กชาลีออกมาประกาศแยกย้ายกับสาวกามินเน็ตไอดอลชาวเกาหลีค่ะ ไม่ได้คุยกันมามากกว่า สอง อาทิตย์แล้ว รับว่าเสียใจมากกว่าแฟนคลับเป็นร้อยเท่า จากนี้จะไม่ออกมารับผิดชอบแทนใครอีกแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นคำที่หนุ่มแน็กชาลีเขาได้มีการมาพูดผ่านคลิปวิดีโอไว้นั่นเอง ปรากฏค่ะว่างานนี้เนี่ยก็เกิดดราม่าถล่มเดือดที่สาวกามินอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะ ทั้งเรื่องที่ว่ามีแฟนอยู่แล้วที่เกาหลี เรื่องที่มีหนุ่มคนคุยอยู่แล้ว หรือว่าเรื่องตั้งท้องนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเรื่องราวต่างๆนานาถาโถมไปที่สาวกามินค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว ต่อมาในโซเชียลค่ะ ก็มีข้อมูลจากแฟนๆที่มีการนำมาแชร์ต่อกัน เป็นคลิปเสียงค่ะ พร้อมระบุข้อความว่ากามินฝากมาชี้แจงในบางประเด็นค่ะ โดยเผยข้อความค่ะว่า ตอนนี้ดราม่าลงกามินเยอะเลย แต่ได้รับอนุญาตจากน้องแล้วที่จะนำคำตอบข้อเท็จจริงของน้องในส่วนที่ประเด็นที่ทำให้เกิดดราม่าเข้าใจผิดบานปลาย เรื่องแรกเรื่องเอเจนซี่ พี แอล ที่มาเปิดในไทย แล้วบอกกามินมีผลประโยชน์ด้วยนั้น อาจจะเป็นความสัมพันธ์ของ ซี อี โอ ของบริษัทที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับไทย ซึ่งในตอนที่จะมาเปิดในไทย น้องไม่เคยรู้ข่าวด้วยซ้ำว่าจะมาเปิดในไทยนั่นเองค่ะ สอง เรื่องตั้งครรภ์ที่ใครหลายคนเนี่ยบอกว่าน้องตั้งครรภ์ตั้งครรภ์กับใครก่อน ผู้ชายที่เขาคุยด้วยที่เกาหลีมีเพียงสองคนเท่านั้นก็คือพ่อและพี่ชายนั่นเองค่ะ เรื่องที่สาม เรื่องมีแฟนที่เกาหลีอยู่แล้ว ให้ย้อนกลับไปดูคำตอบที่ข้อสอง ข้อสี่ค่ะ กับเกาหลีเอาของคนอื่นติดไม้ติดมือกลับไปด้วย กามินก็บอกค่ะว่าเอาแต่ของ เอฟ ซี และสินค้าที่ได้รับจากการซื้อขายในไลฟ์สดเท่านั้นค่ะซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านตัวแม่อย่างลีน่าจังค่ะได้มีการออกมาไลฟ์สด ซึ่งในช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดค่ะได้มีการพูดถึงแน็กชาลีแล้วก็กามินนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้มีชาวเน็ตหลายคนเลยนำคลิปดังกล่าวเนี่ยไปตัดลงทางโซเชียลของตัวเองค่ะ จึงทำให้ชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลย ซึ่งคอมเมนต์ค่ะก็ไปในทิศทางเดียวกันที่เห็นด้วยกับคำพูดของแม่ลีน่าจังนั่นเองค่ะอ่ะ งานนี้แม่ลีน่าจังจะพูดว่าไงไปฟังกันเลยค่ะ
เลิกกับมันน่ะดีแล้วแน็กชาลี มันไม่มีกระแสแล้ว ไม่ต้องไปยุ่งกับมันไม่ต้องไปคบมันแล้ว ไสหัวมันออกไปเลยเพราะมันชอบโกหกชอบตอ แล้วคนเขาไม่จ้างแล้วมันไม่มีกระแส เธอเอามันเข้ามาถ้าไม่มีเธอมันจะดังอย่างนี้จะมีคนจ้างมันเหรอ ไม่มีใครรู้จักมันสวยก็ไม่สวย เลิกเลิกกับมันไปเลยไม่ต้องไปให้ค่ามัน โดนมันหลอกไปแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วบ้าง มันได้ไปเป็นร้อยล้านแล้วนี่
เรียกได้ว่าหลังจากที่หลายคนค่ะได้เห็นคลิปดังกล่าวของแม่ลีน่าจังถึงกับปรบมือรัวๆเลยเพราะว่าพูดแทนใจใครหลายคนมากๆเลยสำหรับเรื่องราวความสัมพันธ์ของหนุ่มแน็กชาลีและสาวกามินนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าไงถ้าหนุ่มแน็กชาลีออกมาเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ